สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปนะคะของชาวนักษัตรปีมะแมนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม 2567 นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับการงานการเงิน ความรักสุขภาพโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางใด ก็ขอให้ไพ่เป็นแนวทางและไกด์ไลน์นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าคุณมีไพ่อะไรบ้างในช่วงครึ่งปีนี้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ 6 ดาบ The Fool 7 ดาบ Chariot พระราชาถือเหรียญ ไพ่ฤาษี 4 ไม้เท้า Hangman The World 3 ไม้เท้า 10 เหรียญ พระราชินีถือดาบ แล้วก็ไพ่สรุปของคุณ 1 ถ้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณหรือว่าตำแหน่งตัวตนของคุณ 6 ดาบนะ ในช่วงนี้หรือว่าครึ่งปีนี้นะ ในหลายคนมีโอกาสเดินทางไกลนะคะ ไปท่องเที่ยวพักร้อนหรือว่าไปทำงานที่ไกลๆก็ได้ มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสประสบความสำเร็จในต่างถิ่นต่างแดนค่อนข้างสูงนะคะ หรือบางคนมีโอกาสที่จะไปใช้ชีวิตต่างประเทศแบบถาวรเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะยื่นวีซ่าถาวรเอาไว้นะ มีโอกาสได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ในช่วงครึ่งปีนี้ถือว่าชีวิตของคุณ อยู่ดีมีความสุขนะคะ แฮปปี้ แต่อันนี้มาดูซิว่าเริ่มจากการงานนะคะ เป็นอย่างไร ตำแหน่งการงานของคุณ 3 ไม้เท้า 4 ไม้เท้านะคะ มองว่างานของคุณถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะ มีความมั่นคงก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้เกี่ยวกับงานนะ ดูดีไปหมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ถือว่าเป็นโอกาสทองฝังเพชรเกี่ยวกับงานของคุณนะคะ ให้ขยันแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นเกี่ยวกับงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะงานอาชีพอะไรนะ ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะ ถือว่าค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The World The Fool Chariot นะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศ การค้าการขายระหว่างประเทศ ส่งออกนำเข้าต่างๆนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยนะ ทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เป็นไพ่แห่งความสุข แห่งความสุขสมหวังทุกอย่างเลยนะคะ มีเงินมีทองเป็นตั้งๆเลยในช่วงครึ่งปีนี้นะคะ มีเงินเป็นกอบเป็นกำ มองว่าช่วงครึ่งปีนี้มีแต่ความสุขสบายนะ งานก็ดีนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายก็สนับสนุนนะคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะอาจจะถูกแย่งผลงานนะคะในบางครั้งเราอาจจะเด่นดังมากเกินไปก็อาจจะเป็นภัยกับตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งงานอาจจะมีคนอิจฉาริษยาหรือว่าแย่งผลงานนะเพราะว่าได้ไพ่7ดาบนะคะหรือไม่ก็ใส่ลายป้ายสีนะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ถือว่างานของคุณถือว่าโอเคการค้าการขายขยับขยายยอดเยี่ยมมีเงินเป็นกอบเป็นกำได้กำไรล้วนๆเลยนะคะ ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะเงินทองไหลมาเทมาเลยก็ว่าได้นะ เกี่ยวกับการค้าการขายนะคะจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้นะคะงานเสริมงานพิเศษต่างๆนะคะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะหรือบางคนมีเกณฑ์การขยับขยายงานลงทุนธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยนะเกี่ยวกับงานของคุณนะคะ ส่วนข้าราชการทหารหมอตำรวจการสอบแข่งขันต่างๆการเดินทางวีซ่าพาสปอร์ตต่างๆผ่านฉลุยนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วก็จะได้ในตำแหน่งที่สูงๆด้วยนะคะ มีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานการแข่งขันต่างๆอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครมีงานอะไรไม่ว่าจะเป็นของตัวเอง หรือเป็นบริษัทหรือว่าเป็นข้าราชการ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจทำให้ประสบความสำเร็จนะคะขอให้คุณใช้ความรู้ความสามารถให้เต็มที่บอกได้เลยว่ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะเรื่องงานนะคะ มีแต่ความก้าวหน้าและก็ประสบความสำเร็จนะคะในหลายคนนะคะส่วนด้านการเงินไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะพระราชาถือ เหรียญแล้วก็10เหรียญนะคะจะเอาอะไรอีกนะคะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ มองว่ามีเงินเป็นล้านๆเลยนะไพ่2ใบเนี้ย มีเงินใช้สุขสบายนะคะ บางคนไม่มีหนี้มีสินถือว่าโอ้โหแฮปปี้มีความสุขเลยนะคะ ถ้ามีหนี้มีสินก็จะสามารถปลดหนี้ได้นะคะ ถือว่ามีในหลายคนมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่มีโชคมีลาภมีความสำเร็จเข้ามาในทุกๆด้านเลยนะคะ ได้อสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในช่วงครึ่งปีนี้นะ จะหยิบจะจับอะไรก็ทำได้เลยนะคะเป็นเงินเป็นทองไหลมาเทมานะคะ ยิ่งทำยิ่งได้เพราะว่าไพ่สรุปของคุณได้1ถ้วยเห็นไหมเหมือนกับว่าไพ่1ถ้วยอะเทวดาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณแล้วนะอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถไขว่คว้าโอกาสได้แค่ไหนนะคะ การงานก็ดี การเงินก็แฮปปี้มีความสุข ชีวิตก็ละล้าละล้านะคะ มีโอกาสไปต่างประเทศใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดน มีโชค มีวาสนา มีบุญบารมีค่อนข้างสูงนะคะ แต่อันนี้ก็ให้ระวังอารมณ์นิดนึงนะ เพราะว่าในตำแหน่งความกังวลของคุณนะเหมือนกับว่าคุณนะเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็ใช้คำพูดโดยที่ไม่คิดนะคะ เป็นคน ตรงไปตรงมา ในบางครั้งคุณเป็นคนพูดตรงเกินไปนะคะ อาจจะมีปัญหาได้ หรืออาจจะมีปัญหากับผู้หญิงนะคะ กับผู้หญิงลักษณะ ผิวสองสีผอมๆนะคะ ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างใช้คำสั่งนะคะ ก็ให้ระวังเอาไว้ด้วย หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าบางคนอาจจะมีผู้ใหญ่ให้โทษนะ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะ สุขภาพก็แข็งแรง เพราะว่าในตำแหน่งเกี่ยวกับสุขภาพได้ไพ่ฤาษีมีความแข็งแรงนะคะ แต่อันเนี้ยก็ต้องเตือนเอาไว้ว่าสำหรับบางคนนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่า มีไพ่ สองใบเนี้ยเกี่ยวกับวิญญาณนะคะ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นนะคะ ติดตามคุณอยู่ เป็นวิญญาณเด็กนะคะ แล้วก็วิญญาณ เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสัมภเวสีที่เรามองไม่เห็นนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้คุณทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาด้วยนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ เพราะว่าบุญกุศลถ้าเราทำเราก็ได้นะ ถ้าเขาได้รับ เขาอาจจะให้โชคให้ลาภคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะเหมือนกับว่ามีจิตวิญญาณ สิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นติดตามคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะไปทำอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะ ถ้าคุณทำได้นะ บอกได้เลยว่าชีวิตของคุณจะดีดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ จะไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำไม่ได้แก้นะ อาจจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่7ดาบนะคะ เกี่ยวกับบริวาร ถูกแทงข้างหลังหักหลัง คนคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับคุณนะคะ หรือว่าใส่ร้ายป้ายสีให้คุณเสียชื่อเสียงก็ได้นะคะ ก็ต้องระวังให้ดีด้วย เพราะว่าในบางครั้งสิ่งที่เราคาดไม่ถึงอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหานะคะ ทำให้ชีวิตของเราติดขัดนะคะ ถ้าทำแล้ว อาจจะราบรื่นหรือว่ามีความสบายใจมากขึ้นนะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพ มองว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ก็ อาจจะเกี่ยวกับ ศีรษะนะคะ บางคนอาจจะปวดศีรษะบ่อย หรือว่าเป็นโรคความดันนะคะ บ้านหมุน ปวดขาบ่อยๆก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวกับกระดูก ข้อเข่าไม่ค่อยดี ข้อเท้าไม่ค่อยดี เกี่ยวกับกระดูกขานะคะ ก็ต้องระวัง แต่ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ สามารถรักษาหายได้นะคะ แล้วก็พักผ่อนให้มากๆเท่านั้นพอนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ความรักของคุณ สี่ไม้เท้า ตำแหน่งความรักของคุณนะคะ happy ending เลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ มีความมั่นคงในความรักนะคะ หรืออาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น บางคนที่เป็นคนโสดก็จะได้พบเจอคู่นะคะ จะได้พบเจอคู่ มีการสื่อสาร connection กัน ติดต่อสื่อสารทางด้านโลกออนไลน์ กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ บางคนกำลังศึกษานิสัยใจคออยู่ และเขาก็จะมารักคุณนะคะ มามอบความรักให้กับคุณถือดอกไม้มาให้เลยนะคะ มาบอกรักคุณถึงที่เลยนะ มีโอกาสได้พบเจอกันนะคะ บางคนอาจจะนัดกันที่จะเจอกันแล้วก็ได้ ถ้าเขาอยู่ทางไกลอาจจะบินมาหาคุณหรือคุณบินไปหาเขานะคะ มีความเป็นไปได้สูงนะคะ มีโอกาสได้พบเจอ พบปะ สังสรรค์งานเลี้ยงออกเดทนะคะ แล้วก็อาจจะบอกรักกันนะคะ เป็นอะไรที่ชื่นมื่นมากเลยนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วยสี่ไม้เท้า ค่อนข้างแฮปปี้มีความสุข คนคุยคุยหรือว่ามีคู่มีครอบครัวนะคะ อยู่ดีมีความสุขกันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก เป็นอะไรที่แฮปปี้มากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ สุขสมหวังทุกอย่างเลยนะคะ หรือถ้าบางคนถ้ามีปัญหากันไปก่อนหน้านั้น หรือว่าอกหักผิดหวังนะคะ ยังทำใจไม่ได้ ขอให้คุณปล่อยวางนะ รีแลกซ์นะคะ เห็นไหม ต่อให้คุณผิดหวังแค่ไหนยังไงก็มีคนใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะ บริหารเสน่ห์ดีๆนะคะ จะมีคนเข้ามาเยอะเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีครอบครัวที่ดีแล้วก็ขอให้ดูแลครอบครัวนะคะ พ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ มองว่ารักกันดีอยู่นะในช่วงครึ่งปีนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลย มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มีความเจริญเติบโตงอกงาม มีความสวยงามเหมือนดอกไม้นะคะ มองแล้วว่าครึ่งปีเนี้ย มีแต่ความสุขทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมดเลยนะคะ เรื่องงานก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะ ระหว่างเพื่อนร่วมงานนะคะ ทำงานเป็นทีมอ่ะ แล้วก็ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง เงินทองก็มีใช้จ่ายนะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนะคะ ขอเพียงแค่ว่าแนะนำให้คุณไปทำบุญอย่างที่บอกนะคะ เข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือไม่ก็หมั่นสวดมนต์ กรวดน้ำ ลงดินนะคะ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ชีวิตของคุณก็จะราบรื่น ไม่มีอุปสรรคไม่มีติดขัดนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะ แม่หมอก็ยินดีด้วยกับคุณหลายๆคนชาวปีมะแมนะคะ ถือว่ามีความสุขแฮปปี้ตามๆกันเลยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับแม่หมอ หรือใคร อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ID มาพูดมาคุยกันได้ยินดีเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ